กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยวันนี้มาพบกันอีกแล้วใน เอฟ เอ เอฟ แอล L การ์ตูนวันนี้มาพบกับวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนใครๆก็รู้ว่าวันนี้คือวันอะไรเพราะผมเคยบอกไปแล้วไงรอบนึงว่าวันนี้คือวันเกิดของผมไงซึ่งยังไม่ถึงตอนกลางคืนอันนี้ผมลงก่อนคือตอนนี้เที่ยงคืน <laughs> มันลงเลยตอนเที่ยงคืนกูไม่เข้าใจตัวเองซึ่งผมก็วันนี้ก็มาบอกว่าขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามผมมาตลอดซึ่งพอถึงวันนี้ผมก็หายเครียดถ้าเห็น แล้วอยากให้คนอื่นมาทำให้ผมเครียดอีกแล้วนะผมเพราะเพราะอะไรรู้ไหมผมก็ลำบากที่จะต้องมาเคลียร์กับเรื่องนั้นซึ่ง ปัญหาคือพวกคุณรู้สึกดีที่เออแกล้งคนอื่นอย่างเงี้ยอ่ะมันหนุกใช่ไหมล่ะแล้วผมอ่ะ ผมเป็นคนที่ต้องเคลียร์ปัญหาด้วยไงเพราะคนที่จะโดนลูกหลงไปด้วยคือคนในแก๊งซึ่งผมก็ต้องไปแบบเหมือนกับพิจารณาประมาณนี้แบบว่าหยุดทำได้แล้วมันเป็นอะไรที่เครียดเออประมาณว่าถ้าอยากดังก็ต้องทำด้วยฝีมือของตัวเองไม่ใช่มาล้อเลียนคนอื่นว่าไอ้นี่ดังแล้วเราต้องไปลองเป็นคีย์มือคีย์บอร์ดอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับที่วันเกิดกูมาเลย <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาบอกว่าขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามเรามาตลอดและใครที่อยากจะให้ผมทำผลงานต่อไปเรื่อยๆก็สามารถมาเม้นใต้คลิปได้นะครับผมส่วนมีมีอันไหนที่คุณอยากจะให้ผมทำก็สามารถเม้นมาได้แต่ผมจะคัดลอกคัดเลือกเออคัดเลือกคัดเลือกอย่างเดียวนะซึ่งคนที่อยากส่งเออไอ้นี่ Happy Birthday ให้ผมสามารถส่งมาทางกิจได้หรือจะส่งแบบเม้นเอ๊ะเม้นแบบลิงก์วิดีโอประมาณนี้แหละเพื่อจะให้ผมเอาไปแคปแล้วเอามาเป็นเอ่อคลิปวิดีโอ Happy Birthday ผมตอนหลังจากวันเกิดผมนะซึ่งต้องขอบคุณสำหรับคนทุกคนที่ติดตามผมมาตลอด สิ่งที่ผมอยากจะตอบแทนก็คือถ้าผมตอบแทนได้ผมขอตอบแทนด้วยการทำผลงานไปเรื่อยๆจนกว่าพวกคุณจะชอบหรือพวกคุณก็สามารถบอกผมได้ว่าเอ้ยพี่ผลงานนี้มันไม่ค่อยดีเปลี่ยนแปลงบ้างนะก็ ผมจะยอมทำให้ ถ้าถ้าผมมีอารมณ์จะทำคลิปนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้ผมก็หายเครียดแล้วเพราะว่าถึงวันเกิดผมผมก็เลยหายเครียด แบบ ใครที่รู้จัก Facebook ผมใช่ไหมอ่ะก็จะสามารถสังเกตได้ว่า เฮ้ยพี่เขา โพสโคตรเยอะเลย ซึ่งแบบพอถึงวันเกิดแล้วผมแบบ รู้สึกดีอ่ะ เหมือนแบบเรื่องเครียดตลอดมาเออพูดซ้ำตลอดนะโอเคเราจะไม่พูดซ้ำแล้วกันในนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้มาสั้นใช่ไหมล่ะก็ขอโทษก็ขอโทษที่มาสั้นกันนี้ก็ขอโทษด้วยที่มาสั้นโอเคนะและขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามผมตลอดผลงานผมตลอดและก็ส่งอาร์ตมาตลอดขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณจริงๆแต่บางคลิปอาจจะไม่มีอาร์ตก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าผมลืมใส่ขอโทษครับโอเคครับ นี่ก็ขอลาไปก่อน Happy Birthday ให้ผมนะครับสุขสันต์วันเกิดครับลาก่อนโอ้